โอเคสวัสดีคุณครับช่องไอ้ภูมาแล้ว ตบไอ้เฮียใบ10ตัวดีกว่าไปไม่ใช้ได้ตังค์ เอาได้มาดีมาดี ปัดไว้หนึ่งก็ได้ เอ็นรอซี่ก่อนอ่ะเฮ้ยซี่ได้ลำสักที โห10เทป10เทปลำให้ ตาย มึงจะมาทำเฮียอะไรควายมึงควายแอกเลยเวน คือลำชุดใหญ่ไปดี ไปด้วยซ่าไม่ นั่นไม่ได้บายก็ยังเล่นหมดทีดูเอาอู้หลงครึ่งรอดนะเจ็บเจ็บเจ็บ บินโชว์อีกนะครับจังหวะนี้ มาดีมาดีอู้ระแวงระแวง อ๋อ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 พลาดอุ้ยเกือบ โดนละบินนี่มันรู้เรื่อง เอาไงไง เอาละอยากโดนบินป่ะ ถามแตกไม่ติดชิบหายตาย จบจัด เว้ยเฮ้ย ต้องกูไอ้เหี้ย ลำบินโชว์หน่อย โดนทุกเลยไม่ได้นะไอ้เหี้ย กูเทพจุติไปไปใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเย็น เกือบตายสัตว์ ของก้อนแปลบไม่หนู ที่ไม่รีบ โอ้ยเกือบตายครับพี่น้อง เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เคลียร์คลิปก่อน ยากเฮ้ย
Mountains are too high to climb.
เบาเบาเฮ้ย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  ใจเย็น โอ้ฟิกเกอร์มันด้วยว่ากูตายเลย มาเลยใส่เขาป้อมมากูตายแน่ๆ มา ทีเนี้ย ไอ้สัตว์ใบเฮียนรก มาบินโผล่เลย ไอ้ กูเทปจุติวะ โอ้โหถึงที่แล้วเฮีย มาโอเคต่อเลย บินโชว์ บินโชว์เกือบตายเฮีย กูเกือบตายมาดีอยู่ที่ โดนนะโดนนะ โดนนะโดน โดนเหมือนกันเจ็บเหมือนกันแหละ
Grant my people and I hope.
10ตัวนะไอ้สัตว์ ไม่ต้องแอคให้มันโชว์อ้าวไอ้สัตว์ โอ้โหตายเรียบร้อยอันติหมดตายห่าคาตีสัตว์ มาออกมาสัตว์อยากลำใส่น้า ปั๊มใส่น้าที มันใต้เฮีย โอ้เจ็บนะเจ็บนะ มาส่งเดชมันตายห่าไอเวน อันติออกมา สินท้ายแล้ว
My wings grant my people and I hope.
อันติแป๊บไอ้สัตว์มันได้หายชุดเดียวไอ้เหี้ย ปั๊มมาโชว์ไหม กูจะตายอ่ะ มาดีดีเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โอ้เทปดูตี้อย่างงี้โอ้ยกูตายฟรีดิเวน โกงไปเฮีย ติ่มโกงห่วย ยอมแม้สัตว์ จบดีเฮียห่วยขี้หมาจัดเลย เกินไปบางที โอเคแพ้ชอบมีกดไลค์แชร์ subscribe นิ้วก่อนบ๊ายบาย